นิคกี้เมาส์ใช่ค่ะ อันหลุดเบาๆ ชุดน้องพอไหมเนี่ย
ตัวกระแทกครับ แล้ว อันนี้ก็อยู่นี่ ไปเที่ยวกัน
ครั้งนี้เราสองคนจะไปแคมป์กันที่ดอยผ้าห่มปกค่ะ จังหวัดเชียงใหม่เนาะ
ใช่จ้ะ
แต่ว่าก่อนถึงเนี่ยเราจะแวะไปที่สปันก่อนค่ะ เพราะว่าอะไรคะ
พี่โดมอยากไปเยี่ยมรุ่นพี่อ่ะแกเปิดร้านกาแฟอยู่ ชื่อหยุดเวลาคาเฟ่
ขับจากตัวเมืองน่านเข้าสปันประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ ทางก็ไกลใช้ได้เลยแต่ว่าวิวสวยมากๆ ถึงแล้วค่ะ หมู่บ้านสปัน เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่มีเสน่ห์มาก ทำให้ท่านนึกถึงซีรีส์เรื่องโฮมทาวน์ชาชาชาเลยค่ะ และที่นี่ก็มีหัวหน้าฮงอยู่ด้วยนะ นั่นก็คือรุ่นพี่ของพี่โดมนั่นเองค่ะ ท่านยอมรับเลยว่าวิวภูเขาที่นี่เป็นวิวที่สวยที่สุดเท่าที่ท่านเคยไปเที่ยวมาในชีวิตเลยค่ะ ส่วนที่พักของเราคืนนี้โดนถามเยอะมากใน IG แต่ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่นี่ไม่ได้เปิดให้คนนอกเข้าพักค่ะ เป็นบ้านของรุ่นพี่พวกเราเอง จ้าบสุดๆค่ะ ถึงเวลา bye bye สปันค่ะ วันหลังต้องมาอีก ตื่นมารุ่งเช้าเรามุ่งหน้าไปต่อกันที่เชียงราย เพื่อไปพักหนึ่งคืนที่เชียงรายค่ะ เพราะว่าเส้นทางจากตรงสปันไปเนี่ยใช้เวลาร่วม 6 ชั่วโมงอยู่เหมือนกัน ก็นี่ก็ยังงงว่าพี่โดมขับไหวได้ยังไงเนี่ย แต่ที่งงไปกว่านั้นค่ะ คือท่านไม่เมารถเลย คืออยากจะตั้งฉายาให้ตัวเองมากว่าเมทัลพันโค้งนะคะ คือสามารถหลับได้เล่นโทรศัพท์ได้ พูดคุยมุกตลกกับพี่สาได้อย่างเพลิดเพลินมากค่ะ ไม่มีเมารถเลย ทุกคนดูวิวสิคะ คือสวยมาก สวยแบบ งงมากๆเลยค่ะ ระหว่างทางเราก็มีแวะพักบ้างอะไรบ้างนะคะ เพราะว่า ทางค่อนข้างชันแล้วก็คดเคี้ยวมากๆ นี่คือเส้นทางที่จะเข้าตัวเมืองเชียงรายนะคะ คือพวกเราเนี่ยรู้สึกว่า adventure กันจริงๆ นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของเราสองคนเลย ก็ว่าได้นะคะ ที่ขับรถไกลขนาดนี้ค่ะ พอถึงตัวเมืองเชียงรายเราก็ขออนุญาตพักผ่อนนะคะ ก็จะไม่มีฟุตเลย เพราะว่าหมดแรงแล้ว นี่นอนพักเต็มอิ่มนะคะ เดินทางออกมา จากเชียงรายเข้าสู่เชียงใหม่นะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นทางขึ้นดอยผ้าห่มปก อำเภออะไรนะคะพี่โดม
Fang จ้าที่รัก
โอ้โหเสียงหวานมาก และเสน่ห์ของการไปแคมปิ้งบนดอยนั่นก็คือการแวะซื้อผักของชาวบ้านนะคะ เพราะว่ามันสดปลอดสารแล้วก็ มีผักแปลกๆเพียบเลยค่ะ และที่สำคัญอยากจะบอกว่าอย่างเช่นพริกขี้หนูอย่างเงี้ยค่ะ มันจะหอมมากกว่าปกติด้วยนะคะ ซื้อยอดถั่วลันเตาค่ะ เห็นคุณป้าอยากขาย ไม่เคยกินเหมือนกัน ไม่รู้ว่าจะทานเป็นหรือเปล่านะคะ
ต่อไปเท่าไหร่จ้าป้า
20 บาท
20 บาทคือ
10เหรอคะ
10 บาท
20 20 ค่ะ
20
พี่โดมของเราก็ใจดีอุดหนุนคุณป้าทุกร้านเลยนะคะ
ตำลึง
แต่ว่าตอนนี้เมนูที่เราตั้งใจจะทำยังขาดอะไรไปบางอย่าง ท่านก็เลยแวะลงมาดูที่ตลาดเพิ่มเติมค่ะ ที่ท่านประทับใจอีกอย่างเลยก็คือหัวไชเท้าค่ะ ไม่รู้ยังไงหวานหวานค่ะ ชอบมาก
อันนี้เสียค่าธรรมเนียมมายังครับ
ครับยังครับ
เดี๋ยวรบกวนพี่เซ็นตรงนี้ด้วยนะครับ
ได้ครับ
มากี่คน
สองคนครับ
คนละ50 บาท
ครับ ดอยผ้าห่มปก ถือเป็นดอยที่สูงเป็นลำดับ2ของประเทศไทย แต่จุดที่เราจะขึ้นไปนอนกันเนี่ย คือลานกางเต็นท์กิ่วลม เขาถือกันว่าเป็นลานกางเต็นท์ที่สูงที่สุดในประเทศไทย เพราะจุดที่กางเต็นท์เนี่ยอยู่สูงกว่าจุดกางเต็นท์ของดอยอินทนนท์นั่นเองนะครับ ทางขึ้นเนี่ย ถ้าให้เต็ม10ในระดับความยาก ผมให้อยู่ในระดับ4ครับ เพราะทางดีถนนเทปูนทั้งหมด ติดเพียงแค่มีความชันเล็กน้อยเท่านั้นเอง สนมันหนาวขึ้นแล้วอ่ะ มันเป็นไม้ลมหนาวไม่ได้ไม้ข้างบนแบบบ้าแล้วอ่ะ
ใช่ต้นสนคล้ายๆแบบ
สนเมืองนอกเลยใช่
ต่างประเทศอ่ะ
เดี๋ยว ไม่เห็นเดี๋ยวออกไปไม่เห็นเปิดไม่เห็น
ช่วยแล้วค่ะกิกกี้
ช่วยกัน
น้องควรจะใส่ถุงมือด้วยเดี๋ยวเขาจะหาว่ากิกกี้ใส่มือ
นี่ไงเอาอันนี้ออกแล้วก็เดี๋ยวเราปลดนี้ปลดเข็มขัดออก
ต้องเอาอันนี้ขึ้นปะ
ไม่ต้องขนาดนั้นครับ
ให้กิกกี้มายื่นให้หน่อย น่ารักดี เข้ากันเลย <laughs> อู้ work
ค่ะเข็มขัดเอาออก
อือหือออกละ
จ้ะแล้วก็ม้วนออกมา
อือหือ
ม้วนออกมา โอเค พอม้วนเสร็จตรงปลายเขาจะมีขาอยู่ ม้วนมาค่ะนี่ด้านนี้
นี่หรอ
อ่ะฮะ โอเคดึงให้ตึง
เดี๋ยวต้อง
<laughs> เหมือนแบบ ให้เนตรนารีแบบมา
มือใหม่
ตอนนี้ต้องยืดอันเนี้ยให้ตึงเป๊ะเลยแล้วค่อยๆบิดล็อกเราก็บิดอย่างนี้ แล้วก็ยืดเขา
ให้น้องเอาอะไรมาอีกปะคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเค ต้องเอาของในนี้ด้วยปะ
ไม่ต้อง เอาเสาตะเกียงเสียบก่อนค่ะ
จำได้ค่ะ
ข้างๆนี้นะ
จำได้
ที่คีบเนื้อ
มีดไม่ต้องแขวนใช่ไหม
แขวน นั่นแหละ
แขวนตรงนี้
อือฮึ
เนี่ย เห็นไหมเนี่ย ตามมา
ว้าว
นี่ มีมะนาวนะ มะเขือเทศนะ
ว้าว
โอ้มีดคมมาก เนาะ
ใช่
โหมีดคมมาก อุ้ย อันนี้มีฟักแมวด้วยนะ มีตั้งโอด้วย อันนี้สารภาพว่าถ่ายผิดโหมดนะคะ เป็นทางเดินขึ้นไปดู sunset ค่ะ ระยะทางแค่ประมาณ 200 เมตร เดินชันนิดนึงนะคะ แต่ว่า วิวตรงนี้เนี่ยสวยแบบ สวยมากๆ ยิ่งเวลาเปลี่ยนสีเป็นสีม่วงหรืออะไรอย่างนี้นะคะ นี่เหมือนว่าจะดูจนลืมถ่ายเลยค่ะ ตอนที่เป็นสีม่วงนะคะ
กินร้อนๆน่าจะฟินมากเลยเนาะ ใส่จิ้มสุกี้หน่อยนี่แบบจบเลยอะ
มีเรื่องสารภาพอีกแล้วนะคะ หลังจากมื้อเย็นเราคือหมดแรงแล้วก็ หนาวแบบ คือท่านนี่งงแงไม่อยากทำอะไรเลยนะคะ ดูสภาพตอนตื่นเช้าขึ้นมาได้ นี่คือสภาพคนที่ไม่ได้นอนเลยนะคะ เพราะว่าหนาวจนแบบปวดกระดูกนะ ขนาดท่านเนี่ย ใส่2ชั้นก็แล้วอะไรก็แล้ว แต่ว่าท่านเป็นคนขี้หนาวมากๆทุกคน
อืม ใส่น้ำผึ้งไหม
มันโดนไอหอมที่มันกรุบๆอันเนี้ย เอาไหมหรือมันคนละรส
ได้
ที่มันเป็นแบบไอหอมกรุบๆอ่ะ
อืม
และแล้วก็ถึงเวลาเก็บของนะคะ ทริปนี้พี่โดมวางแผนว่าจะไปแคมป์กันต่อในเชียงใหม่นะคะ ที่ดอยคำฟ้าค่ะทุกคน มาลุ้นกันว่าสภาพท่านจะแย่ลงไปกว่านี้ไหมนะคะ <laughs> เพราะว่าแค่เอาครีมมาทาหน้ายังเหมือนแทบจะไม่ไหวเลยอะ คือหนาวมากๆ ทริปนี้สอนให้เรารู้ว่า พี่สาของเราทนหนาวเก่งมาก อ้อลืมบอกไปว่าช่วงที่เราไปเนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีคนเลยนะคะ เราเลยขออนุญาตพี่ๆมาแคมป์ตรงนี้ได้นะคะ และที่คาแคมป์ก็ยังไม่ค่อยมีด้วยนะคะ เราก็เลย ขออนุญาตจัดตรงนี้เลยค่ะ